Never good to run from your problems.
ถ้าคิวคูลดาวช้าไปหน่อย ไม่งั้นได้ฆ่าละ
The earth calls, and I must answer.
แย่ ช่วยด้วย แย่รักแฟดไปแล้วนะ ดักได้
No use staying in one place.
อ๊อฟช่วยฉันด้วยเวโก้มาแล้วป่าชอบมาเล่นกลางมาละ โอ้โห อืม ไม่ตายแล้ว โอเค มันมาโดนป้อมตีตาย ขอบคุณนะ อืม แฟดเลย เล่นแต่กลางวะ งงละ
Divide the flock. Totally epic. Not all who wander are lost.
โอ้ยฉันว่าใส่อีกไหนไปแล้วเธอละฉันทำไม เมื่อไหร่ฉันจะรวย ฉันตายไปแล้วสามตัว ฉันได้คิวไปแค่หนึ่งไม่อีกละ หืม เนี่ยแล้วมันก็เล่นแต่กับฉันอ่ะ เธอให้ตังค์ฉันเถอะ ฉันจะได้เกิด ป่าก็เล่นแต่กับฉัน เดี๋ยวเวโก้ก็มากลางอีก เชื่อดิ
Promises and prophets are nothing but lies.
มาช้าจังคุมกันชนิดนึงอะตอนเนี้ย ฉันจะคอยทำ damage ให้แบบเรื่อยๆเลยอะ ซามิล่าได้เลยอะ
Action without vision is a nightmare.
เออ
World is frayed and in need of mending.
อืมแกตี ไม่ต้องละแกยิงมัน ยิงมัน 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 เดี๋ยวฟาร์มก่อนแล้วกันนะ เออบอกแถวนี้แถวนี้แถวนี้ ต้องเล่นโซนบารอนแล้ว มังกรอีกสองนาทีก็จะเกิดต้องเล่นโซนบารอนแล้ว เช็คว่ามันจะเอาบารอนหรือเปล่าไม่งั้นจะเป็นเหมือนเมื่อกี้
And another. And another.
เฮ้ย เอฟเฟกต์อะไรวะน่ะ โอเค แหม หมดทีมรีบตีรีบหนีรีบกลับ โอเค ปล่อยมันถ้ามันจะเอามันก็ต้องดันมาถ้ามันจะเอาบารอนมันก็ต้องดันมาใช่ออกรถคูลดาวยิงได้รัวแต่คือไม่ต้องออกมันก็เหมือนมันก็ทำได้ตลอดแล้วอะ <coughs>
The desert's beauty lies beneath the sand.
เนี่ยฉันทำได้ตลอดเลย
Broken up into little pieces. It is up to all of us.
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายสักคนวะ เออฆ่ามันดิ โอ้ยคือต้องเป็นฉันคนเดียวหรอถามหน่อยต้องเป็นฉันคนเดียวหรอไม่มีคนอื่นทำ damage หรอหรอ ต้องเป็นฉันคนเดียวหรอ เหมือน damage มันตกอยู่ที่ฉันคนเดียวหมดเลยอะเอางี้แล้วกันนะพยายามกันฉันก็พอแล้วกันถ้า จะไม่มีใครสามารถอะไรได้ พยายามดูฉันแล้วก็ปกป้องฉันโอเค วอร์ดตรงนี้ให้หน่อยสินั่นไง โอเค ไม่ทันขาดคำเลย วอร์ดตรงนี้ให้หน่อยสิกงสวยๆสักรอบหนึ่งสิเวก้า กงสวยๆสักรอบหนึ่งสิ เอาอีกสักสิบรอบสิ ทำแบบเมื่อกี้สักสิบรอบสิ โอเค โอเค ตี
Told you to stand back! I keep moving, but my feet are on solid ground. Your fire is
ไป ward Baron ได้แล้ว support ward Baron ได้แล้วทำไมเดินโซนล่างทำไมไม่เดินโซนวอร์ดบน วอร์ดข้างบนได้แล้ววอร์ดเช็คข้างบนได้แล้ว มันเหลือ object ตรงนี้ขึ้นมา object ขึ้นมา ward object ทำไมเดินลงล่าง เนี่ยเห็นปะวอร์ดเต็มเลย
The earth calls, and I must answer.
อะไรอ่ะ ฉันจะไปดันคีบนนะ อย่าเพิ่งตายเยอะอย่าเพิ่งตายเลยแหละไม่ใช่อย่าเพิ่งตายเยอะ
On the ground.
โอเคฉันกันล่างก่อนเพราะว่าเวโก้ดันล่างอยู่ อีพวกนี้ชอบหลอยตีอีคนอื่นอย่ากลับเซ อ๋อฉันกลับคนเดียวพอ ตีก็เอาบารอนกลับมากลับมากันด้วยบารอน โอเค
I have the earth to catch me.
โอเค
Every pebble holds infinite potential.
โอเค
Every pebble holds infinite potential.
ดีมาก ulti สเวนดีมาก Oh my god yeah <sighs> อืม ให้ในความตีแรงของเซนนาละกัน เซนนาก็ยังตีแรงอยู่ S บวกอีกแล้ว คือแบบฉัน S บวกเยอะเกินไปแล้วนะกับการเล่นทาริยาเนี่ย เออเหนื่อยเวอร์ damage สี่หมื่นหนึ่ง damage อันดับหนึ่งของทีมอีกแล้ว เห็นปะเซนนาก็ damage แรงก็ต้องให้ คือฉันมองออกหมดเลยว่าใคร damage แรงใครยังไงใครอะไร get feel ปะ เหนื่อยวะเธอเล่นอะไรหรอเธออยู่ฝั่งตรงข้ามตามเมื่อกี้หรอ อ๋อเธอเล่นป่า มองออกเลยนะ ย้ำแต่กลางมองออกเลยนะ มองออกเลยนะ